ครั้งที่หนึ่ง สรุปภาพรวมพระคัมภีร์ วัตถุประสงค์ของครั้งแรกนี้นะคะ ก็คือเพื่อให้เราเข้าใจภาพรวมของพระคัมภีร์ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของชีวิตใหม่ของเราเลยนะคะ การที่เรามีชีวิตใหม่ไม่มีเวรกรรมแล้วในแผ่นดินของพระเยซูเนี่ย เราจะต้องมีพระคัมภีร์เป็นตัวยึดไว้เป็นเหมือนกับจะเป็นพูดว่าอะไรอ่ะ เป็นมรดก เป็นวินัยกรรม เป็นข้อตกลง หรือเป็นเนื้อหาที่เป็นข้อมูลสำคัญสำหรับตัวของเราเอง ที่เราจะเอามาใช้ประโยชน์นะคะ คือพระคัมภีร์นั่นเอง ดังนั้นวันนี้ครั้งนี้นะคะ เราจะมาสรุปภาพรวมของพระคัมภีร์ด้วยกัน จากข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ พระคัมภีร์เป็นการบันทึกถ้อยคำของพระเจ้า เพื่อให้เราได้รู้จักพระองค์ชัดเจน เข้าใจมรดกที่เราได้รับทางพระเยซู เพื่อให้คำแนะนำตักเตือนและกำลังใจกับเรานะคะ สังเกตนะคะว่าเพื่อที่ให้เราเนี่ยรู้จักพระเจ้าชัดเจนนะคะ เพราะว่าเราทุกคนเนี่ยไม่สามารถรู้จักพระเจ้าได้ถ้าเราไม่อ่านพระคำหรือไม่ศึกษาพระคำของพระเจ้าเราจะไม่รู้เลยว่าพระเจ้าเป็นคนยังไง รักมนุษย์ขนาดไหนแล้ววิธีการที่พระเจ้าช่วยมนุษย์ในสมัยก่อนน่ะพระเจ้าใช้วิธียังไงแล้วคนเหล่านั้นที่ได้รับการอัศจรรย์แบบปาฏิหาริย์มากมายเนี่ยเขามีลักษณะความเชื่อของเขายังไงเขาดำเนินชีวิตที่มีความเชื่อมากมายขนาดไหนนะคะดังนั้นการที่เขาบันทึกไว้ในพระคัมภีร์เนี่ยมันทำให้เราสามารถเรียนรู้จากประวัติศาสตร์ได้ว่าเออเขาทำกันแบบนี้อ๋อเขาช่วยกันแบบนี้อ๋อแค่นี้เองเหรอง่ายขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เลยเป็นเรื่องที่ทำให้เราทุกคนตื่นเต้นและสามารถก๊อปปี้นะและนำมาใช้ได้ในชีวิตของเราตอนนี้เลยนะคะ ที่สำคัญเลยเราจะเข้าใจว่ามรดกของเราเนี่ยที่เราได้รับเออจริงๆพ่อแม่เราก็ไม่ได้ทิ้งมรดกอะไรให้เรามากมายนะแต่การที่พระเยซูตายบนไม้กางเขนน่ะเขาทิ้งมรดกไว้ให้กับเรามากมายซึ่งมันถูกบันทึกเอาไว้ในพระคัมภีร์นะคะการที่เรามาเข้าคอร์สนี้เราจะได้รู้ชัดเจนเลยว่าเฮ้ยเรามีมรดกอะไรบ้างจากการที่พระเยซูคริสต์ตายบนไม้กางเขนนะคะและนี่แหละคือสิ่งที่จะมาทำความเข้าใจกันนะคะและพระคัมภีร์นอกจากจะทำให้เรารู้จักพระเจ้าแล้วรู้ว่าเรามีมรดกอะไรแล้วยังจะช่วยแนะนำเรานะคะเตือนเราอันนี้สำคัญเลยนะส่วนใหญ่นะคำแนะนำคำเตือนเนี่ยถ้าเกิดจะหาอ่านนะอ่านในสุภาษิตนะคะสุภาษิตจะมีทั้งหมดสามสิบเอ็ดบทสมมติวันนี้วันที่ห้าเราก็อ่านบทที่ห้าวันนี้วันที่สิบเราก็อ่านบทที่สิบนะคะวันไหนลืมอ่านก็ข้ามไปก่อนก็ได้หรือจะย้อนมานะคะมันง่ายมากแต่จะบอกได้เลยว่าจะได้รับประโยชน์แบบคือแบบสุดนะเหมือนเราอ่านหนังสือที่ดีที่สุดในโลกที่คนที่ฉลาดที่สุดในโลกเขาเขียนแนะนำเราไว้ว่าเวลาเราทำงานกับคนเราต้องทำยังไงเราเจอคนแบบนี้พูดมาแบบนั้นเราจะทำยังไงกับผู้หญิงแบบนั้นกับผู้ชายแบบนั้นลักษณะอย่างนั้นอย่างนี้ ทำให้เรารู้ว่าเราควรจะหลีกเลี่ยงหรือจะตอบสนองต่อคนเหล่านั้นเหตุการณ์เหล่านั้นอย่างไรนะคะเป็นคำเตือนคำแนะนำที่ดีมากนะคะที่เราสามารถใช้ได้ทุกวันนี้เป็นอะไรที่ไม่เก่าแก่ไม่ล้าสมัยนะคะในสุภาษิตนะอ่ะถ้าใครมีพระคัมภีร์ก็ให้ไปอ่านในสุภาษิตทุกวันเลยตามวันที่เลยนะคะ และที่สำคัญนะคือให้กำลังใจกับเราเออเพราะทุกวันนี้เราหากำลังใจยากเนาะการที่เราจะได้รับกำลังใจดีๆอะไรอย่างเงี้ยในแต่ละวันซึ่งวันนี้ถ้าเรามีพระคัมภีร์อยู่ในมือนะเราสามารถได้รับกำลังใจตลอดเวลาเลยเพราะว่าพระเจ้าจะให้กำลังใจผ่านคำของพระเจ้าซึ่งอยู่ในพระคัมภีร์นะเมื่อเราเปิดมามันเป็นความหวังมันเป็นแบบตรงกับเหตุการณ์ที่เราจะไปเจอวันนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยอ๋อมันจะเป็นอะไรที่แบบมีชีวิตอะอยากจะบอกว่าพระคัมภีร์เป็นอะไรที่มีชีวิตคือการที่เราจะเปิดจะอ่านแต่ละครั้งแม้ว่าเราจะอ่านหน้าเดิมเรื่องเดิมข้อเดิมนะแต่มันแบบมันจะตรงกับวันนั้นเวลานั้นเรื่องนั้นที่เรากำลังเจอมากกว่านะอันนี้คือสิ่งที่แปลกประหลาดดังนั้นพระคัมภีร์เนี่ยจะทำให้เรารู้จักพระเจ้ามากขึ้นรู้ว่าเรามีมรดกอะไรและแถมยังเป็นคำแนะนำเป็นคำตักเตือนให้กับเราว่าเราควรจะทำอะไรอย่างไรกับใครที่ไหนและแถมยังให้กำลังใจกับเราด้วยนะคะใครที่ยังไม่มีพระคัมภีร์นะคะหาซื้อได้ใน Lazada มีนะคะร้านมานาร้านมานาช็อปมีนะคะพิมพ์ใน Google หรือสามารถดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชันมาได้นะคะมันมีหลายเวอร์ชันมากนะคะอาจจะไปที่แอปของตัวเองนะคะไปที่เอ่อเขาเรียกอะไร App Store นะคะแล้วหาคำว่าพระคัมภีร์ออนไลน์อะไรแบบนี้แล้วก็ก็ดาวน์โหลดเข้ามานะคะก็สามารถอ่านจากในเครื่องแต่ถ้าใครอยากจะได้เป็นเล่มหาซื้อได้นะคะ สองทิโมธีบทที่สามข้อสิบห้าถึงสิบเจ็ด พระคัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งสามารถสอนท่านถึงความรอดได้โดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าและเป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือนการปรับปรุงแก้ไขและแนะนำในทางของความชอบธรรมเพื่อคนของพระเจ้าจะพร้อมที่จะทำการดีทุกอย่างนะคะข้อพระคัมภีร์นี้เนี่ยได้พูดอย่างชัดเจนว่าพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าที่สำคัญเลยที่พี่นกสังเกตนะคะและอยากให้ทุกคนเห็นด้วยกันก็คือแนะนำในทางของความชอบธรรมความชอบธรรมเนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับคำคำนี้แต่พี่นกอยากจะบอกว่าคำว่าความชอบธรรมในที่นี้คือความดีหรือว่าความสมบูรณ์ความ perfect ก็ได้นะคะซึ่งหมายถึงความดีความสมบูรณ์ความ perfect ของพระเจ้านะเออไม่ใช่ของเรานี่คือเป็นการที่พระคัมภีร์เนี่ยได้พูดถึงความดีความสมบูรณ์แบบความ perfect ของพระเจ้าที่มีอยู่ในพระเยซูคริสต์นะคะต้องมีอยู่ในพระเยซูคริสต์ด้วยนะทุกคน คือกำลังจะบอกว่าพระคัมภีร์ทั้งหมดเนี่ยมันจะมีเรื่องราวของพระคัมภีร์เดิมซึ่งเป็นกฎเกณฑ์ของศาสนาต่างๆแต่ว่าในพระคัมภีร์เดิมจะเป็นศาสนายูดาห์นะคะซึ่งศาสนายูดาห์เนี่ยก็เป็นต้นแบบของศาสนาทุกศาสนาในโลกนี้แหละคือเราจะทำดีได้ก็ได้ดีทำแบบนี้พระเจ้าอวยพรทำไมทำแบบนี้ก็จะถูกลงโทษนะคะเช่นเดียวกันกับคนพุทธเราถ้าเราผิดศีลมันก็เออไม่ดีใช่ไหมเราด่าแม่เราว่าแม่เราก็บาปอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะอยู่ในกฎแบบนั้นซึ่งในพระคัมภีร์เนี่ยทั้งหมดเป็นภาพรวมเขาบอกว่า เป็นการแนะนำในทางของความชอบธรรมซึ่งหมายถึงความดีของพระเจ้าความ perfect ของพระเจ้าความสมบูรณ์แบบของพระเจ้าซึ่งอยู่ในพระเยซูคริสต์นะคะหมายความว่าทุกศาสนาที่มีอยู่นะคะรวมถึงในไบเบิลช่วงแรกเนี่ยในพระคัมภีร์เดิมสมัยก่อนนู้นที่เขามีบัญญัติสิบประการใดๆก็ตามแต่มีเงื่อนไขนะคะต้องทำแบบนั้นพระเจ้าถึงจะอวยพรแต่ พระคัมภีร์ได้อธิบายถึงความสมบูรณ์แบบนะคะความ perfect ของพระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์คือความสมบูรณ์แบบที่เกิดขึ้นแล้วในพระเยซูคริสต์วันนี้สิ่งที่อยู่ในพระคัมภีร์จะเป็นภาพรวมให้เราเห็นว่าเฮ้ยตอนนี้พระเยซูมาทำให้ความสมบูรณ์เกิดขึ้นความชอบธรรมที่มาจากพระเจ้าความดีที่มาจากพระเจ้าความสมบูรณ์แบบที่มาจากพระเจ้าเนี่ยอยู่ในพระคัมภีร์นะคะซึ่งในเนี้ยเขาจะแนะนำวิธีการดำเนินชีวิตอยู่ในทางนี้ซึ่งง่ายมากนะคะและทำให้เราพร้อมที่เราจะเป็นคนดีพร้อมที่เราจะทำดีไม่ต้องพยายามเป็นคนดีนะตอนนี้นะเออถ้าเราเข้าใจความชอบธรรมนะเข้าใจพระคัมภีร์แท้จริงแล้วเราจะมีชีวิตที่แบบเป็นคนดีอัตโนมัตินะคะคือทำยังไงก็ดีอ่ะคือพูดตรงๆเลยดีตลอดเวลาเพราะว่าพระเจ้าของเราดีตลอดเวลาแล้วเขาก็อยู่ในเรานะคะ ยูดาห์ข้อที่ยี่สิบ แต่ส่วนท่านที่รักทั้งหลายนั้นจงสร้างตัวของท่านขึ้นบนความเชื่ออันบริสุทธิ์ของท่านจงอธิษฐานในพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะซึ่งตรงนี้เขาอธิบายว่าพระคัมภีร์เป็นพื้นฐานที่ให้เราสร้างตัวของเราเนี่ยบนพื้นฐานของพระคัมภีร์แล้วก็มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยนะคะเพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยเขาจะทำงานร่วมกันกับถ้อยคำซึ่งอยู่ในพระคัมภีร์ช่วยให้เรารู้ว่าพระเจ้าผู้ที่อยู่ในตัวเรานั้นน่ะเป็นยังไงคิดยังไงเราเป็นลูกๆที่เรามีสภาพของพระเจ้าเนี่ยมันเป็นยังไงเวลาเราอ่านพระคัมภีร์พระวิญญาณในตัวเราจะช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจเพราะคนที่เขียนพระคัมภีร์คือพระวิญญาณบริสุทธิ์และเราเป็นคนอ่านแล้วพระวิญญาณที่อยู่ในตัวเราอยู่ข้างในเราก็สามารถสื่อสารทำให้เราเข้าอกเข้าใจในทิศทางที่มันควรจะเข้าใจแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะพระวิญญาณจะอธิบายให้เราเข้าใจด้วย ดังนั้นสิ่งสำคัญนะเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์นะชีวิตเราเนี่ยจะถูกเปลี่ยนไปเรื่อยๆโดยการที่เราพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์การที่เราอ่านพระคัมภีร์มากขนาดไหนรู้จักพระเจ้านานขนาดไหนมากขนาดไหนยิ่งทำให้เราอะเปลี่ยนไปมากขึ้นเรื่อยๆโดยที่เราบางครั้งรู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้างนะคะซึ่งนี่แหละเป็นผลนะคะจากการที่เราได้รู้จักพระเจ้ามากขึ้นที่รู้จักพระเจ้าที่อยู่ในตัวเรามากขึ้นว่าเขาเป็นยังไงแล้วตัวเราก็จะถูกเปลี่ยนไปคิดเหมือนเขาเข้าใจเหมือนเขามีความรักความอดทนมีความเมตตามีสติปัญญาตัดสินใจได้ถูกต้องเป๊ะเลยนะคะเหมือนกับพระเจ้าเลยดังนั้นวันนี้การที่เรามาศึกษาคำของพระเจ้าเรียนรู้อ่านพระคัมภีร์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่สร้างชีวิตของเรานะคะให้ชีวิตของเราเนี่ยเต็มไปด้วยความเชื่อที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะและการที่เรามีความเชื่อที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเราเห็นตัวเองเปลี่ยนแปลงไปนะคะนิสัยความเข้าใจสติปัญญาเราไม่ค่อยเหมือนเดิม เมื่อก่อนเราเชื่อคนง่ายใครมาขออะไรเราให้หมดอะไรอย่างเงี้ยเออตอนหลังเราปฏิเสธเป็นนะเออมันเหมือนมีคำอะไรของพระเจ้าแบบเข้ามาเตือนเข้ามาบอกเข้ามาแนะเราแล้วเราทำได้ด้วยคือชีวิตเราจะเปลี่ยนไปในทางที่ทางที่เจริญขึ้นนะคะทุกคน มาระโกบทที่สิบหกข้อที่ยี่สิบ พระเจ้าทรงร่วมงานกับเขาและทรงสนับสนุนคำสอนของเขาด้วยหมายสำคัญที่ประกอบนั้นนะคะหมายสำคัญคือการอัศจรรย์ดังนั้นภาพรวมของพระคัมภีร์ก็คือว่าคำของพระเจ้าที่พระเจ้าเขียนใดๆก็ตามแต่ที่แบบสอนเราบอกเราแนะนำเราให้ทำอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราทำนะ เนี่ยข้อนี้เขาบอกว่าพระเจ้าจะร่วมงานกับเขากับเขาก็คือกับเราเนี่ยเออถ้าเราเชื่อฟังเขาสมมติเขาบอกว่าอ่าอ่าให้ยกโทษนะให้อภัยนะอย่าโกรธนะพอถึงตะวันตกดินแล้วเนี่ยให้เราให้อภัยเขานะอย่าโกรธข้ามคืนข้ามวันอ่าหรืออ่ะพระเยซูสอนบอกว่า ใครที่เขาด่าเราใครที่เขาแช่งเราคนที่เขาแบบ ข่มขู่เราขู่เข็นเราให้เราอวยพรเขาอ่าเราก็อวยพรเขาบอกพระเจ้าอวยพรเขาด้วยนะขอให้เขาแบบมีชีวิตที่มีความสุขจะได้ไม่มาหงุดหงิดใส่หนูขอพระเจ้าให้เขามีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตให้เขามีความสุขบ้างอะไรอย่างเงี้ยดูเขาเครียดจังเลยแล้วก็เนี่ยเขาเครียดมาลงที่หนูอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือก็อวยพรเขาไปนะคะคือทำแบบเนี้ยแล้วเนี่ยข้อพระคัมภีร์เนี้ยบอกว่าพระเจ้าร่วมงานกับเขาสนับสนุนคำสอนเนี่ยโดยหมายสำคัญนะคะหมายสำคัญก็คือการอัศจรรย์นั่นเองนะคือถ้าเราทำตามอย่างที่พระเจ้าบอกแนะนำใดๆก็ตามแต่เนี่ยทำได้ไม่ได้ก็ขอพรพระเจ้าให้เราแบบทำได้เออโกรธเขาเราเราจะอภัยเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ขอพระเจ้าให้เราอภัยเขาได้ถ้าเราทำแบบนี้นะอืม จะมีการอัศจรรย์เกิดขึ้นกับชีวิตของเรานะคะทุกอย่างจะดีขึ้นไม่ว่าจะเรื่องใดๆก็ตามค่ะทุกคนพระเจ้าจะสนับสนุน ทุกอย่างที่พระเจ้าบอกให้เราทำอ่ะเอออันไหนที่เราทำไม่ได้นะเราต้องพึ่งพระพระเจ้าทำพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้พระองค์ช่วยเราทำให้ได้และเราตัดสินใจเชื่อฟังเขาพึ่งพาเขาและเราทำเนี่ยจะมีอัศจรรย์เชื่อพี่นกเนี่ยแหละคือสิ่งที่ตื่นเต้นพระคัมภีร์เป็นเรื่องที่แบบอย่าอ่านนะเธออ่านแล้วแบบ จะเป็นจริงเออถ้าทำตามแล้วนะอัศจรรย์จะเกิดคือแบบอยากจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นมากกับการที่เรามีพระคัมภีร์อยู่ในตัวอยู่ในมือสามารถอ่านได้ตลอดเวลานี่เธอรู้ไหมว่าประเทศอื่นนะอย่างเช่นประเทศจีนนะไม่ได้นะเราจะเปิดพระคัมภีร์กันอ่านกันกลางวันโจ่งแจ้งที่ใน เค เอฟ ซี หรือว่าตาม ฟู้ดคอร์ทอะไรเงี้ยไม่ได้เออจะถูกจับนะคะวันนี้เรามีเสรีภาพประเทศไทยไทยแปลว่าอิสระไทยแปลว่าเสรีคือแบบจะบอกขอบคุณพระเจ้ามากที่เกิดมาเป็นคนไทยเพราะฉะนั้นวันนี้นะ รู้ไว้เลยข้อพระคัมภีร์ทุกข้อที่สอนเราสั่งเราบอกเราให้ทำนู่นนี่นั่นเนี่ยนะแล้วจะบอกว่าเขาสนับสนุนคือเขาก็คือพระเจ้าเพราะในมาระโกบทที่สิบหกข้อยี่สิบบอกว่าพระเจ้าจะร่วมงานนะคะกับเขาและสนับสนุนคำสอนนะคะของเขาคำสอนของพระเจ้าเนี่ยอืมขึ้นมาให้กับเราเนี่ยถ้าเราเชื่อนะเราจะเห็นเลยว่าเราจะมีอัศจรรย์มีเรื่องราวปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในชีวิตในการทำงานของเรานะคะ หนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อที่สิบเอ็ด สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับพวกเขาเพื่อเอาไว้เป็นตัวอย่างและมันถูกเขียนขึ้นมาเพื่อเตือนสติเราที่อยู่ในช่วงรอยต่อของยุคเก่าและยุคใหม่ จากข้อพระคัมภีร์นี้เนี่ยทำให้เรารู้ว่าภาพรวมพระคัมภีร์เนี่ยมีเอาไว้เพื่อเป็นตัวอย่างนะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่พี่นกอยากให้น้องๆตื่นเต้นก็คือทุกอย่างที่เกิดขึ้นในพระคัมภีร์นะคะสามารถเกิดขึ้นในวันนี้ได้ในเรื่องราวพระคัมภีร์มันมีเรื่องหลายอย่างที่มัน impossible เลยอย่างเช่นคนที่เป็นหมันอย่างเงี้ยโอ้ก็มีลูกได้คือคือเป็นหมันไม่ใช่เมนหมดนะคือเป็นหมันคือมันเป็นหมันนะมันไม่มีความสามารถที่จะมีลูกได้ ก็มีได้อย่างเงี้ยคนที่แบบเป็นโรคเจ็บป่วยมาสิบสองปีโลหิตเขาเรียกอะไรนะตกโลหิตคือเมนไหลไม่หยุดสิบสองปีอ่ะเธอคิดดูแล้วไปหาหมอจนหมดตัวหาไม่ได้ไม่ได้รักษาไม่ได้อ่ะแต่มาเจอพระเจ้าปุ๊บเฮ้ยหายหายแบบทันทีทันใดคือมันมีเรื่องราวมากมายที่แบบจะให้รู้ว่าเขาเขียนให้เป็นตัวอย่างนะคะให้เห็นว่าเราสามารถเห็นแบบนี้ได้ในวันนี้และเป็นแบบนี้ได้ในวันนี้เพราะว่าพระเยซูยังเหมือนเดิมนะคะวันนี้วานนี้เป็นยังไงวันนี้ก็เป็นอย่างนั้นอนาคตพระเจ้าก็เป็นอย่างนั้นไม่เหมือนคือจะพูดว่าไม่เปลี่ยนแปลงนะคะอันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกว่า พระคัมภีร์มีเอาไว้ให้เราเห็นเป็นตัวอย่างนะคะแล้วก็เชื่อแล้วก็มีความมุ่งมั่นนะคะจริงจังเลยว่าในเมื่อพระเจ้าบันทึกเอาไว้อย่างนี้แล้วมันก็ต้องเป็นอย่างนี้สิยุคของฉันฉันก็ต้องได้ปาฏิหาริย์เหมือนกันเอออันนี้คือสิ่งที่อยากจะให้ทุกคนตื่นเต้นนะไม่ใช่อ่านแล้วแบบเฮ้ยนี่ประวัติศาสตร์เกิดขึ้นในสมัยก่อนแล้วสมัยนี้ก็ไม่รู้จะเกิดขึ้นหรือเปล่าคือถ้าไม่รู้จะเกิดขึ้นหรือเปล่าพี่นกไม่มานั่งอยู่ตรงนี้ทุกคนถ้าพี่นกนั่งอยู่ตรงนี้พูดอยู่ตรงนี้มันแปลว่าเกิดค่ะนะคะพี่นกยืนยันนอนยันนะคะคืออยากจะบอกว่ามันเกิดและเกิดทุกวันทุกวันนี้พี่นกได้รับข้อความจากน้องๆที่มีปาฏิหาริย์มากมายทุกวันทุกวันนะคะเรื่องราวของแต่ละคนมันอุ้ยสารพัดหลายอย่างแต่ทุกอย่างคืออัศจรรย์หมดเลยไม่น่าเป็นไปได้ก็เป็นไปได้นะคะสิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นกับน้องได้เหมือนกัน อ่าคราวนี้มาถึงตรงนี้พี่นกจะให้การบ้านนะคะตลอดอ่าช่วงที่เราอยู่ในคอร์สเนี้ยเราจะมีการบ้านนะคะคือให้ทีเดียวเลยนะ <laughs> ให้ครั้งนี้ครั้งเดียวแล้วต้องทำตลอดนะคะคือหนึ่งทุกๆวันเนี่ยให้อ่านสุภาษิตนะคะสุภาษิตเป็นหนังสือที่อยู่ในพระคัมภีร์ไบเบิลนี่แหละหาดูนะคะให้อ่านสุภาษิตทุกวันสมมุติวันนี้วันที่หนึ่งก็อ่านบทที่หนึ่งนะคะอ่านทั้งหมดแล้วก็ชอบข้อไหนแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยพระเจ้ากำลังเตือนเราเฮ้ยพระเจ้ากำลังสอนเราก็ให้เราไฮไลท์ไว้นะคะเอากระดาษเอาไฮไลท์มาระบายสีหรือว่าเอาดินสอมาขีดเส้นอะไรก็ได้ให้เราแบบจำเห็นง่ายอะไรแบบนี้นะคะอ่ะอันนี้คืออันที่หนึ่งคือสุภาษิตนะคะอ่านทุกวันสองก็คืออ่านพระคัมภีร์ยอห์นนะคะ อ่านทุกวันเหมือนกัน อ่านวันละเท่าไหร่ไม่ว่าไม่บอกเออก็คือห้าบรรทัดก็ได้สิบบรรทัดก็ได้จะทั้งบทก็ได้จะสามบทห้าบทก็แล้วแต่เลือกที่ชอบที่ชอบเลยนะทุกคนคราวนี้ถ้าเกิดสมมติว่าอ่านยอห์นนะคะยอห์นเนี่ยเมื่ออ่านไปเรื่อยๆสมมติว่าจบละเพราะว่าเราจะเรียนคอร์สนี้ด้วยกันสิบสองครั้งเนาะบางคนอาจจะจบยอห์นไปแล้วอะไรเงี้ยถ้าจบยอห์นไปแล้วก็ให้อ่านต่อไปจากยอห์นเลยนะคะกิจการอ่ะกิจการนะคะอ่านกิจการก่อนนะคะคือไม่ใช่ก่อนอ่านกิจการต่อจากยอห์นนะคะอ่านไปเรื่อยๆอะค่ะคือไปเรื่อยๆเลยนับจากยอห์นไปเรื่อยๆนะคะอ่ะอันนี้ก็คือการบ้านชอบตรงไหนรู้สึกพระเจ้าสอนเราตรงไหนเรารู้สึกได้รับกำลังใจตรงไหนไฮไลท์เอาไว้เพราะอะไรเพราะเดี๋ยววันหลังอ่ะเราก็จะได้เห็นง่ายๆไงไอ้ที่เราได้รับกำลังใจบ่อยๆอ่ะเออเราก็ต้องมาให้ตัวเองใช่ปะเออเราก็ต้องกลับมาดูเดิมๆนะที่เพิ่มเติมก็คือความสดชื่นดังนั้นวันนี้อยากจะบอกว่าพระคัมภีร์ไม่ได้เป็นหนังสือศักดิ์สิทธิ์ที่แบบว่าห้ามแตะต้องห้ามจับห้ามขีดห้ามเขียนอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะพี่นกมีห้าหกหกเล่มเจ็ดเล่มสิบเล่มแล้วมั้งนี่เออเขียนทุกเล่มไม่มีเล่มไหนไม่มีพื้นที่เลย <laughs> ไม่มีพื้นที่จะเขียนนะคะเขียนลงไปเลยนะคะเรามีเวลาซื้อใหม่อีกเยอะแยะมีหลายเวอร์ชันนะคะใส่ไปเขียนไประบายสีไปวาดรูปไปนะคะชอบตรงไหนเขียนไปนะเราจะได้หาง่ายๆแล้วก็เวลาที่มีเพื่อนมีใครที่เขาแบบเดือดร้อนอยู่ในสถานการณ์เดียวกับเราแล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยข้อพระคัมภีร์นี้ work อะอยากจะให้คนนี้คนนั้นจะได้หาง่ายๆนะคะโอเคนี่คือการบ้าน